สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mew GameCaster กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ยอ่ะคุณแตงโม
แข่งซอฟต์แวร์ค่ะ
แข่งซอฟต์แวร์นะคะ ว่าใครจะได้เงินเยอะที่สุดแล้วเล่นได้นานที่สุดกฎของเราก็คือ ใช้สเก็ตบอร์ดได้เพียง2รอบนะคะ แล้วกุญแจใช้ได้ไหมเจ้าของเครื่องใช้ได้ก็กันเถอะ
เดี๋ยว กุญแจ กุญแจ
เจ้าของเครื่องใช้ได้ส่วนลูกจ้างไม่ต้องเล่น <laughs> ไม่ต้องใช้
ไม่เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่กุญแจนะคะ
แอบใช้ตอนเป็นผืออีกอะ
โอ้ยมิว
มาพบกันที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ
บอกเลยนะคะ คุณมิวงอกมากเลย
ถอยไปไกลแป๊บ <laughs> นะคะ วันนี้จะมาเล่นซอฟต์แวร์ทำไมมันช้าจังวะ จะมาเล่นซอฟต์แวร์กันนะคะ
ได้มาแล้วค่ะ
โอเคนะคะ
นี่บอกเลยค่ะ คุณ Mew GameCaster นี่หัวร้อนมากเลย
ของเรานี่หัวเราะของคุณแตงโมนี่หัวเถิกค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ Let's go
ตอนนี้เรากำลังแข่งกีฬาสีอยู่
ปิ้วปิ้ ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเชียร์ลีดเดอร์บอกว่า มีวักหนึ่งเชียร์ลีดเดอร์บอกว่านักกีฬาเซ็กซี่ พอดีว่านักกีฬากลุ่มเราเซ็กซี่มากเลยค่ะ
เซ็กซี่มากๆค่ะแบบใส่สั้นคุณแตงโมก็เป็นนักกีฬาค่ะแบบ
ใช่ค่ะ สั้นมาก
ใส่แบบ จริงๆเมื่อกี้มันแหลกนะเมื่อกี้มันแหลกทำความเข้าใจกันนะเมื่อกี้มันแหลกแบบขาแบบโคตรสั้นอะสั้นกว่าเสื้ออีกนะคะ
เออเออ ใช่ค่ะ
นึกว่าพิตตี้
ใช่ค่ะ ฉันมาจากผับ
เหี้ย ผับไหนคะผับสีมหาโพธิ์ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เข้ามาจากผับสีมหาโพธิ์นะคะทำความเข้าใจไปด้วย
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรวะเฮฟเฟกอย่ามากวน นะคะมาต่อเลย ผับสีมหาโพธิ์ไปอีกไกล
โอ้ยมิว
มาเล่นกันต่อเลยเอฟเฟกอย่ามากวน หนึ่งนะคะ เราต้องทำความเข้าใจกัน มาเริ่มกันต่อเลยนะคะทำความเข้าใจกันแล้วเรียบร้อยเดี๋ยว ต่อนะคะ เอฟเฟก ต่อนะคะนี่ เราจะไม่ตายนะหมอให้ ต่อนะคะเอานี้ใครอ๋อขวัญข้าวนะคะขวัญจะ cast ด้วยกันไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงซ้อมยังไม่เสร็จ
อ๋อเขาซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ยังไม่เสร็จค่ะ เราไม่ใช่เชียร์ลีดเดอร์หรอก แตงโมเขาเป็นนักกีฬานะส่วนเราเป็นคนนั่งกินขนมดูเขา
เออเอาเอียงมาทางนี้ด้วยไม่เห็น
สบาย เห็นไหม
เห็นชัดมากเลย
ปุ๊บนอ คลิปก่อนอาจจะสั้นไปหน่อยนะคะต่อจากคลิปนั้นเลยเนาะ เอาไหม ต่อคลิปเมื่อกี้เลยไหมตี
ไม่เอา
แยกคลิปบอก ไม่หวา
เออ เมียว
บางวงเงินแป๊บๆมันจะได้ไม่เห็นนะ เฮ้ยถ้าไม่รู้น่าจะได้สัก
เงินได้แค่100 กว่าบาท
เฮ้ยเดี๋ยว100 บาทนะ
ไหนไหน ร้อยเออ
เฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้มึงเล่นเราเริ่มนับเงินเลยนะ
เออ
มึงเล่นแล้วกูก็มาเราจะมาแข่งกันนะคะว่าคุณจีจะได้เท่าไหร่แล้วพอคุณจีได้ปุ๊บเราก็จะมาเล่นต่อนะคะเมื่อกี้มันแบบก็แหลกๆเนาะเครื่องก็รวนๆนะคะ
ใช่ค่ะขนาดคุณ Mew GameCaster ใช้กุญแจนะคะ
ยังเล่นไม่ผ่านเลย นี่แบบ ขนาดใช้กุญแจโทรศัพท์ตัวเองนะกูยังเล่นไม่ผ่านเลยกี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
เอาเผามาทำอะไรข้างหลังจอ
เขา
เอาไม่เห็นมีคนถ่ายเลย
อ้าวก็นี่ไง โมบิเซนนี่ไง นะคะต่อ เย็ดเค ยา
เยสเค
เฮ้ยแต่อยากเห็นหน้าตำรวจอะ
วิ่งไล่ตามอยู่
เผาเอ้ยทำไมกับไม่เคยเล่นเกมซอฟต์แวร์เนาะ
เห็นไหมตำรวจหายแล้ว
เฮ้ย
เออ ต่อนะคะ
กูไม่กระโดด และกูก็ไม่ไปไหนทั้งสิ้น
ตายตายตาย
เฮ้ยแต่เรา <laughs> แก่แบบ
เออ
ใส่ขาสั้นยังสั้นชิบหาย
เฮ้ยถึงตาเรายังไงฟุตบอล
ตอนนี้พักเที่ยง เวลา11 นาฬิกากี่นาทีกูก็ไม่รู้เอาไงออกัส โอเคนะคะเริ่มต่อเลย วงเงินเขาจะสูงอ๋ออันนี้ก็แข่งเก็บตังค์ก็จะได้ประโยชน์นะคะเอามาใช้ซื้อตัวต่างๆเนาะ ในช่วงเทศกาลนี้นะคะไม่รู้ว่าเงินจะพอไหมเนี่ย
มันเรียกอะไรวะไอ้ตัวนี้มันเรียกอะไรวะจำชื่ออะไร
เพนกวินเหรอ
เออเป็นกวินบอก
เออเพนกวินดิ
กูดูมันไม่ออกว่ะ
ดูยังไงว่าเป็นตัวอื่นเออ
ถ้าไม่ใช่ตัวเป็นกี้นี่คือจะเป็นผีบ้าหรือเปล่าคะ
ไอ้นี่แบบ เผาคะตัดหัวหรือเปล่าคะไอ้เผาตัดหัวหรือเปล่า
ไม่รู้แล้ว ทำไมชื่อตัวนี้
ตอบอย่างง่ายได้อะไม่รู้แล้ว ตอบง่ายได้มาก
ง่ายได้จนพี่ไม่อยากตอบ
มาต่อเลยนะคะ
ตายตายตาย
เข้าเรื่องเถอะเข้าเรื่องเถอะเข้าเรื่องเถอะไม่เสียเวลากับพวกมึงไปเยอะแล้วเข้าเรื่องเถอะ
สั่งหน่อยแป๊บนึง
ไปซ้อมเชียร์ต่อไปเอาคุณตีเงียบเงียบหายไปชั่วคราวทำไมคะ
<laughs>
ไม่ตอบไม่คุยกับเราเลย
เป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ
ไม่ค่อยพูดค่ะแต่เวลาเรียนนี่คุยคุยงานก็ไม่ทำนะคะ
จริงจังเกม มันสั่นอะไรอ่ะ
ทำไง
เมื่อกี้มันสั่น
มันเมื่อกี้มันติดไง มัง
ไม่เมื่อกี้มันสั่นดืดดืด
เครื่องเหรอ
ไม่มันมีเสียงแล้วมันก็สั่นด้วย
โทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่
stop ก่อนไหม
แป๊บหนึ่งนะ
stop ก่อนแป๊บนึงนะคะเราจะมาดู ต่อกันนะคะ เอาจี เอาพูด เอฟเฟกต์
กี่บาทแล้ววะ
มึงจะไล่เอฟเฟกต์ได้ป่ะนี่
ตั้งนานคุณนึกว่าได้พันแล้วอีดอก เพิ่งเล่นค่ะ
เพิ่งเล่นค่ะคุณนายค่ะอัดคลิปด้วยนะคะ
ค่ะอย่าติดตามเขาเลยนะคะเขานิสัยไม่ดีค่ะ
เออ
อย่าไปเชื่อเขานะคะ
อาจได้ยินเสียงเคาะขวดน้ำสักหน่อยนะคะเพราะว่าคนที่เคาะนี่คนบ้าค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาเป็นบ้า
เป็นใช่ค่ะวิกลจริต
เขาเป็นคนวิกลจริตนะคะซึ่งมาจากโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์นะคะ
เฮ้ย
แล้วเขายังไม่หายด้วยค่ะ
เมื่อกี้แพนกวินอะลืมเก็บ
เมื่อกี้เพนกวินลืมเก็บทำเป็นไม่สนใจมันก็เลยเองนะคะ เมื่อกี้เพนกวินเขาก็เห็นนะแต่ลืมเก็บอะ มาต่อกันบนรถไฟ โอเค เห็นไหมเดี๋ยวมันก็เงียบไปเองแผนเรานี่แผนผู้หญิงนะคะ เอออีจีซูซู
กลัวโดนชนจังเลย
จ่ายแน่ <laughs> ไม่เอาใช้สเก็ตบอร์ดนะ ได้581นะคะ เราจะมาแข่งกันใหม่581ใช่ปะ เดี๋ยวเราจะมาดูวงเงินที่เราเล่นได้กันนะคะ
เดี๋ยวเขาจำ 581
วงเงินของเรานี่จะเท่าไหร่ จะอยากเล่นอะไร
ห้ามใช้อะไรทั้งสิ้น
เฮ้ยให้ได้ดิ
ไม่เอาสิ
มึงไม่ยอมกดใช้เองนะ
กูให้บักส้มมันหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาห้ามใช้อะไร
เอาใช้สเก็ตบอร์ด
ไม่เอา
เอาทำไมมึงไม่ยอมกดใช้อ่ะ
ไม่ไม่
มาโทษกูอีกโอ้
ไม่
เออแล้วแต่
ไม่ใช้ไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น
เอ jetpack jetpack เอ้ย jetpack อะไรวะ jetpack เอ้ยโทษแทนโทษ ต่อนะคะ
เอฟเฟกต์พอแล้ว
อ้าว7 นาทีแล้วเหรอ
500เท่าไหร่นะเมื่อกี้
581
580
นับเป็น580เลยไหม โอ้ยนอ มึงเรียกคนอื่นไปดูแต่กูอยากดูเนี่ยนะ หันไปดูเดี๋ยวกูตายเงือบไปนะ
581
ปึ๊บ โอเค F F ทำไมคำว่าอะไรฟังกี้ซังฟราว หรือว่าฟลู เฟล อะไรอ่ะ เฮ้ยหวย222เฮ้ยเลขสวยหวย จด
ไม่ให้ได้หอยแล้ว
222จดเอาไว้เลยนะคะ222ที่เดียวเท่านั้น โฆษณาทำหาอะไรวะ
อย่าไปเชื่อเขานะคะเขาบอกหวยได้ผิดมากตอนนั้นเขามาบอกว่าฉันเขาฝันแล้วทีนี้ฉันลองไปซื้อดูผิดเลยค่ะ
ถู ก เอาเคยบอกมึงตอนไหนสิ เคยบอกเลยเหรอ
เฮ้ย
ตอนไหนวะ กูบอกว่าเท่าไหร่
บอกมาทางจิต
อีห่า <laughs> อเม
อินเชียนวัน
มาต่อเลยนะคะ
เก็บ
เพนกวิน
มิว
เออไม่นะเมื่อกี้ได้320อันนี้เล่นเก็บตังค์
มึงแพ้กู
เออกูแพ้มึงอันนี้เล่นต่อไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยให้ตังค์เออตังค์ได้30,000แล้วไปดูของที่พอซื้อได้ไหมดีไหม
ไม่เอาเก็บไว้เยอะๆดีกว่า
เอาอีห่ามึงกูก็อยากได้ของไม่เหมือนกันเนี้
มึงจะซื้ออะไรก็แล้วแต่มึง
ลุ้นกัน ปาจีตุ๋ย เอาใครจะเป็นเปิดไอเคียกูยังไม่ทันบอก
ได้เงิน
ได้เงินกี่บาทอันนี้คุณจี 1,000โอ้กาก <laughs> เออช่างเลยไงก็ได้ เราจะไปดูของนะคะ ดูเอากุญแจเพิ่มไหม เออไม่เอาหรอก
ไม่ทำอะไรเลย
มี อันนี้เหรอ หน่วย10 50,000มีแค่40,000อะทำไง
ก็เก็บสิ
ตัวไหนมาใหม่อ่ะ
ตัวนี้ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว 90,000เฮ้ยใช้กุญแจ15คะแนน
อุ้ย
ให้15กุญแจสวยกว่า
15เออเอาโลดเอาโลด
90,000มึง
ไม่กุญแจมึงเก็บกุญแจให้ได้
ใช้ไม่ได้
เก็บกุญแจให้ได้
นี่ไง
อ้าวอีเป็ด เอาถ้าดูโฆษณาจะได้
ดูโฆษณาก่อนมันซื้อไม่ได้เนี่ยมันต้องซื้อตัวนี้ก่อนมันถึงจะได้เนี่ย
กุญแจหนึ่ง เออก็เก็บเงินสิคะ มาตาฉัน
รู้ไหมว่าต้องเก็บเงินอีกเท่าไหร่ถ้างั้นก็ใช้ของห้ามใช้กุญแจแต่ว่าใช้สเก็ตบอร์ดอะไรด้วยโอเค
50,000 โอเค
จะได้ตังค์เยอะๆ ต้องเก็บอีก 9,000 อ่ะสิ่ง
เซ็ง 9,000อะไรอะคะ
เฮ้ย 5,000 50,000 5,000ต้องใช้อีก 5,000
เออใช่ 5,000
เฮ้ยเดี๋ยวใช้กุญแจอันหนึ่งก็ได้นะมึงจะได้เหลืออยู่หนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ 50,000มึงห้า
ใช้กุญแจอันหนึ่งก็ได้เผื่อมันได้ตังค์ 5,000 เนี่ยเหมือนตอนนั้นที่เต็งเล่นอ่ะ
เออ
คนจีนนังเขาเซียนเกมนี้ฮะอ้าว สำหรับคลิปนี้ต้องจบก่อนนะเดี๋ยวมาถ่ายต่อเลยนะคะพอคลิปนี้จบเนาะตอบก่อนนะจี
เออ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดอะไรคะ
กดแชร์กด Subscribe
ให้ช่อง
Mew GameCaster
ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันที่คลิปต่อไปนะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะกดผิด